ต่อการที่เดิมนะอ๋อเข้มๆครับออเอาแบบตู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 นะครับวันนี้ก็สนามเซกชั่นริงนะครับนักแข่งก็ในทีมเวนาไอสปอร์ต e นะครับมาร่วมแข่งขันกันนะครับวันนี้จะเป็นในคลาสของมอเตอรนะครับรายชื่อนักแข่งจะมีเป็นลาพาเวนาร์นะครับโนเวนาร์เดวเวนาร์โยเวนาร์นะครับแฟงเนตเบบี้ไรเดอร์เอ็กเวนาร์นะครับ แค่ถืไปเลยครับผมเฮ้ยเบบี้เบิร์นเบบี้เบิร์นเป็นอ่าดีแทเตอร์นะครับอัดครับตอนนี้รอลาพาสคนเดียวนะครับพอกดแล้วพร้อมแล้วพี่โอเคนะครับสตาร์ทเลยดีเลยนะไปไม่ต้องถามครับไม่บอกเผื่อมีใครแย้งไงเดี๋ยวไม่ใช่โอ้โหพี่แฟร์กดไหมเนี่ยผมยังไม่พร้อมเลยพี่ไม่เอาเลยเอาพี่ดึงเซ้นรถก่เอาล่ะครับก็เป็นทางฝั่งของบอลพาสเลยครับ ออกตำแหน่งโพนะครับโอเนี่ยเดวินอาร์โนเวนอาร์นะครับไฟแดงดับนะครับบอลลาพาสแล้วโนเวนอาร์กับเดวินอาร์ครับขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับบอลลาพาสจากโพล่วงไปอันดับที่3นะครับแล้วล่วงเป็น4ี่ไหมอู๋อาแล้วเป็นทางฝั่งของเดลนะครับที่ล้มลงไปนะครับแม่งลื่นเป็กอีกแล้ว ไอเดียวหน้าออกหลังไอเดียวหน้าออกหลังตอนนี้โนนอาชิงจังหวะออกได้ดีนะครับขึ้นไปร่วมหนึ่งวินาทีแล้วครับตอนนี้อันดับสองตามมาเป็นบอลลาพาสนะครับโอ้โหด้าน,นหลังครับทั้งเฟรมนี่ก็ชี้มาได้ค่อนข้างที่จะติดเหมือนกัน,นครับเมื่อสักครู่นี้นะครับล้อชนล้อเหมือนกัน,นครับแล้ว โนเวนอา์นะครับขึ้นเปกนะครับโอ้โหแล้วเสียจังหวะนะครับบอลลาพาร์ตขึ้นเลยนะครับขวาลงเนินตรงนี้นะครับโนเวนอาไหลออกมานะครับตอนนี้ล้อชนล้อนะครับ ไกลมากๆนะครับแกลบ0.1น,นะครับแล้วเข้าทางตรงนะครับตรงนี้จะเป็นจังหวะที่เวนาร์ได้เปรียบนะครับน้องนนเอาแล้วน้องนนครับเกี่ยวกําแพงครับอะไรเนี่ยเรียบร้อยครับโอ้โหหุ่นะวะเรียบร้อยครับรอได้นนก,กว่าครับไอ้เชี่ยเกมม่งอย่างเหมายังไม่โดนเลย เอาไปปะเราแ่ะก็เอาเรามาดูคู่นี้ครับคู่นี้นี่จริงๆแล้วเนี่ยอัดกันหลายครั้งมากครับไม่เป็นเอกชันทักทีนะครับเป็นศึกส่วนตัวนะครับเฮดทูเฮดนะครับสองคนนี้จะวัดกันนะครับ เอ้าแล้วโเวนอาไม่ใช่ครับเป็นทางฝั่งของเดวนอาที่ล้มนะครับเนี่ยว่าล้มอย่างนี้เดวนอาร์เนี่ยยังอยู่อันดับสุดท้ายอยู่แล้วโเวนอาล้มครับออกเร่ยงเสียเรียบร้อยนะครับน่าจะเหยียบในส่วนของเอเป็กนะครับไอ้เหี้ยเอ้ยพิดหวังว่ะพิดหวังว่ะผู้ดี หลายรอบละมันมไม่นิ่งอ่ะคุณนนท์ทอทอทอแทนนนท์มัน <laughs> มไม่นิ่งอ่ะผมว่าผมผมนิ่ง<ม>พอไปด้านหลับเลยครับตอนนี้นะคอ่บน้องวัลลาพาเนี่ยครับอยู่อัน,อนดับสองครับลหลังจากที่ยกให้โนเวน่านครับตอนนี้ก็กลับมาไล่นะครับ <laughs> ตอนนี้คือแก๊สแก๊สกองอยู่ข้างหลังเลย เดี๋ยวได้ KTM ็สองคันมาดูกันครับว่าบอลลาพาสจะแซงน้องเฟรมนะครับแฟงเนนเบบี้ไรเดอร์นะครับโอ้ยพลาดๆๆานผ่านผ่านนิ่งๆแกร็บเข้ามา<ะ>อยู่ที่0.8นะครับ hey, นี่นุ่นมอโตจุดยู่เดวินอาร์ยังอยู่นะครับตอนแรกนึกว่าตายไปแล้วนะครับ <c oughs> เอาแล้วล้มนะครับ <c oughs> เรียบร้อยครับ <c oughs> เอามาดูครับจังหวะนี้ครับบอลล่าพาครับสวัสดีฮะสวัสดีฮะเอาแล้วแบงค์เน่ครับลงข้างทางไปนะครับน่าจะไปลงมาลงมาไปลงมาไปลงมาไม่รู้ขนาดนี้ผมต้องใช้สมาธิพิเศษพอดียเลยพอเลยว่ะไปลงมาไปลงมาลอยครับน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ นี่วลาพาต์น่าจะเข้า <ไป S 1> ในอันดับที่1นะครับด้านหลังตามมาเป็นน้องเฟรมครับตามอยู่ร่วม1วินาทีนะครับแล้วยกล้อมาครับผู้ชนะเป็นมอรลาพาต์นะครับวันนี้ใช้ทีม KTM Red Bull นะครับอันดับ2เป็นน้องเฟรมนะครับเวลเวลเบรนาตอนนี้ตอนน็ตอปปี้หน้า hey, ครับเรียบร้อยเอตุน hey, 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 hey. เรียบร้อยครับขมอนขมอน ก็แพ้เขาตลอดอันดับสามนะครับนนอันดับที่สี่นะครับคุณแก่แล้วล้มไปสองรอบนะครับหมดยกคุณแล้วเนนาอะไรแก้มืออีกไหมยอมก็เธอหลายรอบแล้วยอมก็เธอหลายรอบแล้วนนนยนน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 คนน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 นีนนนนนนเนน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 นานนนนมนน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 ์นนน่นนนนน อันดับสามครับอ่าคุณเยาวน์ไอครับรู้สึกยังไงครับที่สามารถอ่าขึ้นโพเดียมอันดับสามได้ครับเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างครับด้านหลังหนังก็ปกติครับฟรีิลครับผมด้านหลังตอนแรกจะเลี้ยงแซร์ก็ทึ่งครับแต่ว่าพอรีบเกินไปก็พลาดเองครับก็ต้องแท็บไปเลยมีปัญหาครับนักแข่งคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับไม่มีครับมีคนอื่นมีปัญหากับผมอ๋อโอเคครับ หนึ่งเก้าเขาหขอบคุณครับอันดับ2นี่ครับน้องเฟรมนะครับรู้สึกไงบ้างครับพี่เข้าเล่นชายอันดับ2มาเนี่ยรู้สึกว่าน้องก็ขี่เซฟดีมากครับไม่ดีใจครับแต่ว่าภาพตอนสุดท้ายครับอ๋อโอเคครับอันดับหนึ่งนี่บ้างครับลูกเตี๋ยไม่ต้องสัมภาษณ์เดี๋ยวเขาด่าผมรู้สึกยังไงบ้างครับแล้วก็มีปัญหากับนักแข่งคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับไม่ใหครับมีมีแต่คนที่เขาคอยอยากจะเอาชนะผมะครับผมก็ผมก็อ่อนให้แล้วนะแต่เขาก็ยังล้มเองอย่างเงี้ยผมก็ ไม่ร okay. okay. no, okay. ู้จะยังไงแล้วครับผมก็รู้สึกดีใจไหมครับที่สามารถเอาชนะมาได้ดีใจครับไม่ไม่ไม่ดีใจหรอกเบื่อแล้วอโอเคครับยังคนขีกเลนสักเออพอดีเวลาเหลือครับมีเวลาเหลือพอที่จะสัมภาษณ์อันดับอื่นด้วยนะครับเรามาฟังประเด็นคือเอาชนะทุกตาเลยทางฝั่งของน้้งนนนะครับน้องนนนะครับวันนี้เข้าอันดับที่สี่มารู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกดีใจเสียใจปัญหาอะไรเกิดขึ้นครับทำให้ผิดพลาดนะครับ ทางทั้งที่ตอนแรกนี่ออกสัตว์มาได้ค่อนข้างดีครับรู้สึกยังไงบ้างครับก็ล้มโคไปสองทีครับแต่แรกจะชนะเขาแล้วแหละเอออย่าไปล้มนะก็อย่าไปกดดันเนบขอให้โชคดีครับมาดูทางฝั่งของเดี๋ยวเวลานรับยังจะทำพลาดีเดี๋ยวเวลารู้สึกงไงบ้างที่ขึ้นเตะล้มยกล้อล้มท็อปปี้หน้าหงายตัดกลับมาไม่มีอะไรเลยขี่เป็นเอเอกจีพีนี่คุณรู้สึกไงบ้างครับ ตายนี่ก็ทางโรงพยาบาลข้างของผมนะครับมันมันอยู่ในสายเลือดนะครับมันก็ต้องทำอย่างนี้แหละครับนี่ดูความว่าที่ถามว่าตายแล้วล้มเลยออกวาร์ปแล้วออกวาร์ปรับแล้วไปขึ้นหอขึ้นหอโอเคครับก็ขอบคุณท่าแข่งทุกคนเนี่ยบันนี้ก็เข้ามาร่วมแข่งขันกันนะครับก็สามารถติดตามคลิปนี้ได้ในช่องแฟทเทคนะครับโอเคครับก็ทุกคนโชคดีครับดีครับก็อย่าดิ้กันต่อนั่นแหละ Could be, and how careless we could. Be.